ก็ขอกราลาลาลาสวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้กับผม EQ กันครั้งนึงแล้วอยู่กับคุณไททัน Black Camera 3.0 นะครับผมวันนี้เรากับผลงานของเขาอีกครั้งนึงแล้วต้องไปแล้วนะ โอเค น่าจะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็รู้ นี่ หุ้ย มีตัวผมด้วย อ้าวแล้วยังไง
The number you have reached,
ฮะ
911,
เอ้ยเขาบอกอยู่ว่าเขาจะเอามัดผมมาแต่ก็ไม่คิดจะเอามาจริงๆอะนะ แกไม่รู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นจากการแก้แค้นครั้งนี้ปักไกอะสิ โลกแห่งความจริงเหรอนะ ไม่เอาความมันหมดอะเราต้องปล่อยมันไปไม่ได้หรอกมันยังไงมันก็ไม่รอด อุ้ยแต่ทำเท่นะได้เวลาแล้วสินะเปิดประตูได้ เอามีอะไรเหรอ ช่วยพวกเราหน่อยสิ มีภารกิจอีกแล้วใช่ไหมเฮ้ยแต่มันนะตอนเนี้ยมันมาก part 2นะครับ
If you wanna see, if you wanna
กดไลค์
if you wanna
กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊ง โอ้ยสปิเกอร์ใหม่ก็มา อุ้ย เอาอีกแล้ว ฉันจะไม่ให้แกหนีไปอีกแล้ว ฉันให้หนีแกหนีไปแล้วกัน เออ นั่นแหละ โอ้ย เออ <laughs> แอคโค เออ โดนไปดิไม่ได้บางอย่างกำลังเข้ามา ฉันไม่ได้มาต่อสู้เข้าใจ ฉันออกจากสนามเท่านั้น เฮ้ยโกด ถือว่า ตอนนี้ทำได้มันมาเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ไททันทีวีแมนก็ถือว่าโกรธแบบสุดขีด สุดขีดจริงๆนะทุกคน ผม ก็ดีนะครับ คลิปดีมาก แล้วสวัสดีขอกูดบ้างนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับ